ส่งกำลังใจแอฟ ทักษอรโพสต์ขอให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรงเร็วๆ แฟนคลับและวงการบันเทิงแห่ส่งกำลังใจกันทั่วหน้าที่ก่อนหน้านี้แอฟ ทักษอรนั้นเผยว่าคุณพ่อกำลังป่วย จนกระทั่งวานนี้วันที่ 5 ธันวาคมเนื่องในวันพ่อ ทางด้านสาวแอฟนั้นก็ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพรวมคุณพ่อร่วมเฟรมแอฟและน้องปีใหม่พร้อมระบุแคปชั่นว่า คุณพ่อและคุณตาที่รัก กลับมาแข็งแรงเร็วๆนะคะ รูปสุดท้ายในมือคุณตาคือรูปแอฟตอนเด็ก ถ่ายโดยหนูปี ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความห่วงใยจำนวนมาก รวมถึงหมวดอ๋อก็เข้ามาแสดงความห่วงใยโดยคอมเมนต์อีโมจิหัวใจให้ด้วย ขอแสดงความห่วงใยและขอให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ